ร้สึกว่ามีความสุขแล้วก็เดินทางมาถึงวันที่เราแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทุกๆคนผู้หลักผู้ใหญ่ของเราทุกคนก็เฝ้ารอวันนี้นะครับผมเป็นวันที่เต็มไปด้วยสิ่งดีๆเป็นความมีสิริมงคลแล้วก็ความโชคดีของเราที่ที่ได้บวชตามที่เราตั้งใจไม่มีอปุปสรรคหรือสิ่งขัดขวางใด ทุกอย่างที่เราดําเนินการมาที่เราเตรียมมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนมันก็มาถึงวันเรียกวันวันสุดท้ายวันไฟนอนลล้วก็คือ,อรู้สึกว่าโชคดีด้วยที่ได้มาบวชที่นี่นะครับแล้วก็มีพี่ๆผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนๆน,นะครับเาขาเรียกว่ามา,มาร่วมบุญกันในวันนี้เขาเรียกว่าเป็น ประสบการณ์หนึ่งในชีวิตที่ลูกผู้ชายนะครับควรที่จะได้มาสัมผัสอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับพร้อมด้านจิตใจและพร้อมด้านิธีการที่เราซ้อมาตอนนี้เป็นไงครับรอยเปอร์นต์ทุกอย่าร์หมดทั้งด้านจิตใจคือเรามีการเตรียมพร้อมมานานพอสมควรนะครับทั้งเรื่องของวิธีการเรื่องของการท่อง ขอบวชครับหรือแม้กระทั่งการเคลียร์งานต่างๆเรียกว่าทางโลกนี่คือเราจัดการหมดสิ้นแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็สภาพจิตใจก็พร้อม100%เซครับไม่มีอะไรตังวลหรือก็อะไรไม่มีเลยครับไม่มีสงบมากสงบมากแล้วก็ต้องขอบคุณครอบครัวแล้วก็ทุกๆฝ่ายที่ให้การช่วยเหลือผมเป็นอย่างดีนะครับให้ ให้ทุกอย่างมันราบลื่นแล้วก็ปราศจากอุปสรรคครับ,รบเราต้องรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองต้องแบ่งเวลาให้ให,ให้ได้นะครับแม้เราจะมีงานหลากหลายที่ต้องรับผิดชอบแต่ผมจะพยายามแบ่งเวลาในการซ้อมบทสวดในการซ้อมวิธีการต่างๆในการมาซ้อมที่วัดเองครับก็ต้องจัดสรรให้ดีอย่างช่วงเช้า หอทุกวันนะครับระหว่างเวลาเดินทางไปทำงานหรือแม้กระทั่งช่วงตื่นนอนในเช้าวันไหนก็จะสวดมนต์นะครับทบทวนบทสวดก่อนนะครับอย่างน้อยเช้าก็สองรอบต่อวันต้องมีนะครับส่วนช่วงเย็นช่วงค่ำก็อย่างน้อยรอบหรือสองรอบทุกวันจะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับผม <c oughs> เพื่อเพิ่มความมั่นใจกับตัวเองเพราะว่าถึงเวลาในพิธีการจะไม่ใช่ มีการแค่ท่องบทสวดท่านั้นก็จะมีเรื่องของขั้นตอนในการปฏิบัติอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งจําเป็นที่ต้องให้เวลาแล้วก็ให้ความสําคัญในการทบทวนอย่างมากนะครับก็เรียกว่าเราตั้งใจนะครับก็จะทําไม่ดีทั้งเรื่องของการบวชแล้วก็งานที่ได้รับมอบหมายในทางโลกด้วยตอนนี้คืงานไว้เรียบร้อ,อหยหมดแล้วใช่คเคียงานไม่หมดแล้วครับตอนนี้ก็จบสิ้นไม่ได้มีอะไรค้างคาแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนๆก็เข้าใจแล้วก็ยินดีอย่างมากในการบวชครั้งนี้ครับเห็นว่ากว่านี้ก็ต้องเร่งทำงานไว้หลายอย่างเหมือนกันค,ครับวิดีโอทั้งเรื่องการเข้าห้องอัดอะไรต่างๆมีการเร่งการเข้าห้องอัดเรื่องของการทําอัลบั้มเต็มนะครับมีเรื่องของเพลงคัฟเวอร์ถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับสามเพลงมีเรื่องของอการเคลียร์งานสัมภาษณ์ต่างๆีนค้างค้างนะครับผม แล้วก็งานของงานช่วยเหลือของทางกรมน้าทันเองก็ดีต่างๆก็เขาเรียกว่าจัดการให้เสร็จสิ้นก่อนหน้านี้ไปแล้วจะได้ไม่ไม่มีไม่มีห่วงอะไรแล้วก็เดี๋ยวหลังจากสึกมาก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งซึ่งก็มีแผนมีอะไรอยู่ในใจแล้วงตอนนี้เดี๋ยววันนี้จะมีพิธีด้ววัสตรงๆมการของคาคุณพ่อแม่อันนี้ก็เตรียม ไว้จะมีบทขอเข้ามาที่ทางพระอาจารย์ได้จดไว้ใหท่องนะครับผมแล้วก็จะเตรียมเทียนแพ้ทูแพ้พร้อมกลวยนะครับแล้วก็พวงมาลัยกลนะวยดอกไม้พวงมาลัยขอเข้ามาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ใหญ่ครอบครัวที่นับถือหลายๆท่านซึ่งก่อนหน้านี้ผมเองได้ตะเวนนะครับกราบขอเข้ามา ผู้ใหญ่ที่อาจจะไม่ได้เดินทางมาวัดในวันนี้ไปหลายๆท่านแล้วนะครับผมท้งพี่ๆที่นับถือผู้ใหญ่ที่ค่ายรวมถึงญาติๆบรงท่านนะครับผมก็วันนี้ก็จะมีการขอเข้ามารวมด้วยนะครับแล้วก็จะมีการท่องบทขอเข้ามาที่พระอาจารย์ได้ได้จบไปให้แล้วคําพูดส่วนตัวที่เราคิดไว้มีในใจที่อยากจะคุยบอกกับคุณพ่อคุณแม่ก่อน มีอะไรในใจเราเนี่ยวันนี้ตั้งใจจะพูดอะไรามีมคะไม่มีนะครับผมเพราะว่าเ,เราผมไม่ได้มีอะไรข้างค้างคาใจมาตั้งแต่วันที่ออกมาจากในเรือนจำแล้วนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็น่าจะรวมอยู่ในบทขอเข้ามา,าไว้เรียบร้อยแล้ว ได้บอกความรู้สึกยังไงไหมลูกชายคนเดียวไม่ได้พูดเลยไม่ได้พูดเลยแต่เขามีความสุขแน่ๆเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เฝ้ารอมาตลอดเวลาแล้วก็คาดหวังกับกับเรามากว่าวันหนึ่งจะมีวันนี้ีแล้วเราทําให้เขาได้นี่คือการบวกครั้งแรกเราเป็นลูกชายคนเดียวซึ่งก็นั่นแหละครชะตาชีวิตมันก็วนเวียนมาจนถึง ตอนนี้ได้บวชในตอนวัย41กว่ากนี่ก็เป็นรายที่ถือว่าโชคดีละอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกชายได้ทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้ภาพภูมิใจแล้วก็เป็นการเขาเรียกว่าสร้างสิริมง,งคลให้กับตัวเองด้วยวถ้ามีความสุขกันทนนุนนะครับเป็นรายที่สบายๆแล้วก็เขาเรียกว่า เป็นการหาความรู้ในทางธรรมซึ่งจะนำมาประยุกต์ใช้ในทางโลกได้แล้วก็สามารถที่จะแนะนำใครต่อใครได้อีกมากมายนะครับในช่วงนี้ที่เราบวชอยู่อาจจะระยะเวลาไม่นานแต่ก็จะพยายามปฏิบัติให้ดีที่สุดครับตั้งใจจะบวชทหวันใช่คครับประมาณนั้นประมาณ15วันครับอันนี้คือตั้งใจศึกษาธรรมะ ให้ดีที่สุดตั้งใจให้ดีที่สุดเพราะว่าเขานกใจอย่างนี้คืออยากจะนำธรรมะตรงนีง้าม,า,า,มาปรบบับแั่ชีิตประจำวันใช่ครับผมก็ด้วยของตัวเองด้วยแล้วก็แบนปันคนรอบข้างด้วยบอกครอบครัวด้วยบอกเพื่อนเพื่อนด้วยบอกแฟนคลับด้วยนะครับาะผมคิดว่ามีประโยชน์แหละแล้วก็ถ้าเราสามารถเป็นสื่อการหรือก็บอกเสียงให้คนทำความดีได้มากขึ้นมันก็ เป็นสิ่งที่ดีให้กับส, taking, <Vas eline> สังคมประเทศชาติเราด้วยแล้วเป็นบารมีที่มันเกิดขึ้นจากความดีทุกคนก็ก็ได้หมดเราก็ได้ทุกคนที่ปฏิบัติก็ได้ชีวิตเขาก็ดีขึ้นเราเห็นเราก็มีความสุขขอให้ส <dunk le> ัมภาษณ์ว่าการที่กชาหวการทหัวใหน่ค่ะคือการที่คุณพ่อมองว่าอ่าแพทย์นำธรรมะมาสอนพ่อกับแม่นะเราฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ก็เป็นเรื่องมองในเชิงของเหตุและผลนะครับเป็นเหตุและผลเพราะว่าอย่างคุณพ่อเชื่อว่าใครบวชใครก็ได้นะเช่นเราบวชเราก็ได้ได้เรียนรู้ธรรมะได้ซึมซับประเพณีได้นำสิ่งดีๆเข้าตัวทีนี้ถ้าเรานำไปบอกต่อไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือคนรอบข้างญาติพี่น้องอะไรก็ดีสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ สร้างบุญกุศลนะครับให้กับตัวเราเองนะครับและคนที่นำไปปฏิบัติชีวิตเขาก็ดีขึ้นนะครับทุกๆคนเลยนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะคุณพ่อคุณแม่ครับมันเป็นเรื่องดีๆครับที่ทุกๆคนมองเห็น,นครับว่รการในหลายท่านนะครับเวลาบวชแล้วเราก็จะมีปฏิบัติทางต่างจังหวัดแพทมีแันแบบนั้นไหมครับไม่มีหรอกครับก็ผมเชื่อว,ว่าที่ไหนก็สามารถที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ ไม่จาเป็นต้องเป็นที่น he yeah, okay> like mm ู้นที่น mm ี่ครับคือบวที่วัดแห่งนี้แล้วก็าปฏิบัติธรรมที่นี่เลยใช่ไหมครับเพื่อนในวงคะพอเราบอกว่าอ่าเราจะบวชนะเพื่อนๆมีเพื่อนๆว่าอะไรกันบ้างเพื่อนๆก็ยินดีนะครับแล้วก็ให้กำลังใจด้วยแล้วก็ก็ตามภาษาเฮฮาเพื่อนก็กลัวเราจะไม่สึกประมาณนี้แแสดงว่าเพื่อนก็มีเป าจะสก,ก็คือออ่าก็คืถามกันาแล้วเรตอบหยอกหยอกเล่นกันในกลุ่มเขาอะแหละแล้วเราตอบเพื่อน,อนองอะไรเขาเรื่องนี้ผมก็แย่ก็ไม่แน่นะนอะไรองี้แต่คือห่วงเจี๊ยบไงห่วงเจี๊ยบเป็นห่วงมากคนที่ห่วงเจียเจ๊ยบหัวเจียเจ๊ยบไม่มีรายได้ประมาณนั้นพอเ,เป็นลมเขาก็ขายเสื้อผ้าเขามีอาชีพที่สองที่สามอยู่จานฟ้าเขาก็มีความสามารถหลายด้าน ยับเนี่ยลาออกจากงานมาเพื่อเล่นดนตรีกับผมผมก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดเพราะเขาเขาไม่ได้มีรายได้ทางไหนจะสึกนันแลก็พอดีแหละเดี๋ยวโควิดหายหายคนไปดูคอนเสิร์ตได้ก็กลับไปเล่นดนตรีเหมือนเดิมเชื่อว่าหลังจากนีพ้พอพ้นจากในการเป็นพระอะไรเงี้ยผมว่าชีวิตน่าจะดีขึ้นน่ะน่าจะดีขึ้นแล้วก็ผมก็จะ อุทิศบุญกุศลเผื่อแผ่ไปถึงทุกคนด้วยก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ส่งจิตอันกุศลมานะผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านอยากจะมาร่วมบุญแฟนคลับหลายๆกลุ่มนะหลายๆบ้านอยากจะมาร่วมบุญอยากจะมาอนุโมทนาด้วยก็ขอบพระคุณมากนะครับก็ขอให้ได้บุญกลับไปเยอะๆนะครับแล้วก็นําธรรมะไปปฏิบัติในชีวิตประจําวันด้วยชีวิตคุณก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ก็คืตื่นเล่นนอนหลับไหมครับหลับครับหลับก็บหลับทุกวัน,นหนึปรับตัวปรับใจเรียบร้อยได้ได้ะมันสบายสบายครับบวชมันเราเคยไปอยู่ในที่ที่มันยากลำบากแล้วก็มันไม่ได้สบายไปซะทุกอย่างมาแล้วอ่ะตั้งเป็นสิบกว่าปีสิบเจ็ดปีแล้วแค่นี้แบบโหเป็นเรื่องที่สบายมาก แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรกดดันมันเป็นความยินยอมพร้อมใจของของเราเองที่ต้องการอยู่แล้วไม่ไม่ได้มีใครบังคับให้เราต้องมาบวชใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สมัครใจแล้วก็สบายใจอย่างยิ่งครับนอกจากความตั้งใจที่เราอยากจะบวชเพื่อแทนเพื่อแทนคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะเราจะได้อะไรจากกันที่เราตัง้งจิตตั้งใจในห้าวันนี้บ้างคะ ก็ธรรมะในความสงบนะความสงบในใจธรรมะที่เราได้เรียนรู้นำมาปรับใช้ในชีวิตจริงแล้วก็อะไรอีกการได้หยุดนิ่งหยุดนิ่งพักเบรกจากกิจกรรมต่างๆจากการงานจากการใช้ชีวิตของมนุษย์ปุถุชนปกติการวิ่งไปตามกระแสหรือแม้กระทั่งการหางเงินหาทองต่างๆ เราได้เบรกเราได้หยุดอยู่กับตัวเองในคิดทบทวนในศึกษาธรรมะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้ในการฟื้นฟรูร่างกายของเราเองด้วยจิตใจยกระดับจิตใจของเราเองด้วยนะครับน่าจะเป็นจุดนี้นะที่เห็นชัดเจนครับก็ในชีวิตที่ผ่านมา ผมก็คงจะอาจจะไปทำอะไรให้ใครไว้หลายๆท่านนะครับผมทั้งโดยเจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็ดีครับที่ผ่านมาก็อยากจะขออโหสิกรรมในการกระทำของผมเหล่านั้นด้วยนะครับเพื่อความบริสุทธิ์ในการที่ผมจะบวชในครั้งนี้นะครับก็ขออโหสิกรรมกับทุกคนนะครับ